เอาละครับน้ำมันเริ่มร้อนแล้วจะใส่แล้วครับ ในขณะนี้หอมแล้วครับพริกแกงใส่เลยครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาเจอกันครับครัวลุงอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยวครับผมวันนี้ลุงอุ๋ยจะแกงแคครับผมแกงแคจิ้นนะครับจิ้นควาย มีอันไส้ด้วย อันนี้ลุงอุ๋ยจะปัจจัยจิ้นโดย ตรงๆนะครับลุงจะใช้แบบอ่าจิ้นติดเอ็นนะครับจิ้นติดเอ็นมันเวลาเขาต้มอย่างปุ๊บเนี่ยเวลากินเนี่ยมันจะมีอรรถรสนะครับ ผักก็ตามใจฉันครับตามใจ เอฟ ซี ที่จะเซาะมานะครับแกงแคคือแกงที่เอาผักอย่างก็ได้ครับที่เขามักมาใส่นะครับ แต่ขาดบ่ได้ก็คือผักละนะครับผักละผักแคนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นผักชีฝรั่งนะครับลูกโดดบักแขวงนะครับอัน ถั่วฝักยาว หนูจะใส่เห็ดด้วยนะครับวันนี้นะครับแกงลำๆนะครับ อ่ะ แล้วก็ส่วนของพริกแกงครับพริกแกงกับปกติครับหอมขาวหอมแดงข่าจะไคร้พริกกะปิเกลือนะครับ แล้วแต่บ้านขายบ้านมันนะครับบางบ้านเพิ่งก็บอกใส่จะไคร้นะครับบางบ้านเพิ่งก็บอกใส่ข่านะครับแต่หนูอุ๋ยใส่ครับ ก่อนอื่นที่เขาจะเอาวัน จิ้นเขาไปต้มนะครับเขามาซับจิ้นก่อนครับเนาะเดี๋ยวลุงอุ๋ยจะซับจิ้นแล้วก็เขาไปต้มครับ มาครับ เอฟ ซี ลุงอุ๋ยจะซับจิ้นก่อนอันนี้ลุงที่ลุงอุ๋ยบอกนะครับจะเป็นจิ้นติด ติดเอ็นนะครับเวลากินแล้วมันจะจะอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปต้มเมินๆหน่อยครับ อุ๋ยจะไปต้มก่อนนะครับ อุ๋ยจะไปต้มสักชั่วโมง ให้มันเปื่อยให้มัน หวานที่หวานครับหมอกหมอกเปื่อยหมอกหมอกลำเนาะ ตัดเงาหน่อยครับเผื่อมันหดนะครับ นี่ เผื่อ ไส้มันหดครับอันนี้เป็นเอ็นนะ จิ้นติดเอ็น หรือบางคนจะใส่จิ้นโดดๆเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ครับเขาบอกว่ากันครับแต่หวี จิ้นติดเอ็นนะครับ อ่ะขออนุญาตซับจิ้นครับ เอาละ เอฟ ซี ครับลุงอุ๋ย ซับจิ้นได้เลยนะครับเดี๋ยวเราอย่าไปต้มกันครับเอาไปต้มเมินๆให้มันเปื่อยหน่อยเนาะไปว่าแล้วเราไปต้มกันเลยครับ โอ้โหลุงอุ๋ยตั้งน้ำไว้เดือดแล้วนะครับวันนี้เราแกงกับเตาถ่านเหมือนเดิมครับนะถ่านไฟแห้งๆน้ำเดือดๆปุ๊บก็เอาจิ้นนะครับใส่ไปเลยครับ ใส่ไปต้มเลยครับลุงอุ๋ยจะต้มประมาณสัก เอาสี่สิบห้านาทีก่อนเนาะ หลังจากสี่สิบห้านาทีแล้วเราพอกันครับช่วงจังหวะเวลานี้รอ อันจีนเฮาปุ๊เฮาเปื่อยเฮาก็ตามอัธยาศัยครับพริกแกงลุงอุ๋ยบอกตำเตือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสี่สิบห้านาทีผ่านไปเดี๋ยวก็มาตำพริกแกงกันครับ ตามอัธยาศัยครับ เอฟ ซี ครับ เอาละครับ เอฟ ซี ครับ เวลาผ่านไป สิบนาทีครับ เอาเดือดอยู่เดือดตะลุ่นตะลุ่นอยู่อ่ะ ดูจะใส่ น้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งไปสองก้อน ให้มันเปื่อยเปื่อยหน่อยนะครับ ช่วงจังหวะที่เรารอให้มันเปื่อยให้มันปูมันเปื่อยนี่เราไปตำน้ำพริกดีกว่าครับเนาะ ตำน้ำพริกเสร็จแล้วรอมันปูมันเปื่อยเรามาแกงครับ ช่วงจังหวะจังหวะที่ร้อน จีนเฮาปุเฮาเปื่อยนะครับดูจะตำน้ำพริกนะครับตำน้ำพริกท่าครับ อ่ะ ที่ตำง่ายๆใส่ก่อนนี่อย่างต้องเอาน้ำแข็งใส่ในจีนตัวเพราะว่าน้ำแข็งมันลบ ศูนย์องศาเนาะแล้วน้ำเดือดนี่มันร้อยองศาครับพอมาเจอกันปุ๊บมันก็เกิดการ spark ครับ spark ทำให้จีนเฮานะครับที่เฮาต้มนะครับ spark ปุ๊บก็จะเปื่อยไวขึ้นครับ อันนี้อันนี้เป็นสูตรลุงอุ๋ยนะครับหรือเพื่อนๆคนใดที่มีสูตรดีกว่านี้ก็ลองลองแนะนำมานะครับ หรือบางคนจะใส่ยางบักกะเตดก็ได้ครับยอดบักกะเตดอย่างนี้ก็ได้เนาะแต่นี่เขาแกงแคครับมันก็ง่ายๆเนาะแต่เพียงแต่ว่าที่มันปุ๊ให้มันเปื่อยไว้ไปได้ครับ อ่ะ บางทีลุงอุ๋ยทำกับข้าวกับผมมีสคริปต์ที่ต้องมาอ่านนะครับบางทีก็อาจจะอู้ อาจจะซ้ำไปซ้ำมาเพราะว่า เขาก็ บางทีเขาอู้ไปแล้วเขาก็ลืมเนาะว่าเขาอู้ไปแล้วอะครับ มันมันมันเป็นงั้น สดเนาะเขาทำสดๆกันนะครับ บางทีก็ขอสุมาอภัย เอฟ ซี ไปหน้าที่นี้ด้วยนะครับ เอฟ ซี บางคนบอกว่าลุงอุ๋ยอย่างบอกอู้ไทย จริงๆแล้วลุงอุ๋ยก็เป็นคนไทยนะครับแต่ว่า คนเป็นของหวาน คนไทยเมืองเนาะคนเมืองเมืองเมืองแล้วก็อู้ไทยได้ครับแต่ว่าบางทีเขาทำกับข้าวเมืองเนาะ เขาก็เลยอู้เมืองดีกว่าครับ อู้เมืองเชียงใหม่เนี่ยคนไทยก็ฟังออกครับเพราะมันจ้าเนาะ ช้าเนาะจ้าก็คือช้าเนาะมันอู้อู้แบบ อู้เหมือนกันครับอู้แล้วก็ฟังง่ายครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวอุ๋ยขออนุญาตตำพริกกันนะครับ ตำใกล้จะเสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ครับกะปิครับ วันนี้สีท่าฝนจะตกนะครับนี่ ฮ้อนมาหลายวันแล้วครับ ตกให้พ่องก็ดีครับ อ่ะ ได้แล้วครับพริกแกงเราได้แล้ว พริกแกงได้แล้วเดี๋ยวก็รอรอสักกำครับ รอให้จีนเขาปุเขาเปื่อยแล้วก็ไปแกงกันครับ เอาละ เอฟ ซี ครับอันนี้ผ่านมาชั่วโมงป่ายครับ จีนที่เราต้มไว้นะครับสุกแล้วครับเปื่อยแล้วครับก็ปุก็เปื่อยแล้วผมจะตักออกก่อนนะครับ ตักออกไว้ ตักพักไว้ครับ น้ำสต๊อกนี่ผมต้องเอาขว้างนะครับ น้ำอันนี้นะโอ้เดี๋ยวมาใส่แกงครับ อ่ะ เดี๋ยวได้เอามาแกงกันลำๆครับวันนี้ครับ แกงแคครับ มาครับ เอฟ ซี ครับมาแกงกันเลย ตั้งกระทะปุ๊บถูกยาน้ำมันใส่นะครับ น้ำมันใส่เข้าไป ลองเทสน้ำมันพอแล้วครับ เอาละครับน้ำมันเริ่มร้อนแล้วจะใส่แล้วครับ ในขณะนี้หอมแล้วครับพริกแกงใส่เลยครับ คั่วพริกแกงครับ คั่วมันหอมๆครับ โอ้หอมครับ เอฟ ซี ครับ กินครับ กินลงไปลงไปคั่วเลยครับ พริกแกงไปหน่อยแล้วเนอนี่นะ ใส่น้ำลงไปหน่อยครับ โอ้หอมขนาดครับ เอฟ ซี ครับหอมหอมครับ น้ำล้างครกครับ เอาน้ำสต๊อกตะกี้นะครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ใส่ไปหมดเลย เดี๋ยวอย่าตั้งตั้งมันเดือดถึงสักกำนะครับเดี๋ยวก็มาพอกันครับว่า อันหน้าตาเป็นอย่างไรเอาผักใส่ตอนไหนนะครับมาดูกันครับ โอ้ เอฟ ซี ครับ น้ำแกงครับเดือดแล้วครับ เดือดได้ตีแล้วครับเดี๋ยวเราเอาผักใส่แล้วนะครับ น้ำแกงเดือดหอมขนาดครับ เอฟ ซี ครับลุยจะใส่อันที่มันสุกจ้านะครับจะเป็น มะเขือนะครับ ใส่มะเขือ ลงไปก่อนนะครับ มะเขือมะถั่วครับ หมูนี้มันสุกไว้ครับใส่ทีหลังครับ ใส่อันมะเขือครับใส่อัน ถั่วฝักยาวไปมือแล้วครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของผัก จะเป็นนั้น เห็ดนะครับอุ้ยเอาเห็ดใส่ไป เห็ด แล้วก็อัน ผักแว้งครับ ส่วนหมูนี้นะครับเอาไว้ทีหลังครับ ลงกำเดียวครับกำเดียวซุกเนาะ นี่แกง แกงแคเฮาวันนี้เหมาะๆครับกินกันเมื่อตอนครับยุคโควิดครับ อยู่บ้านมาได้ครับ อ่ะ มีอย่างมากินด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ครับ ขอเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวเก่าด้วยครับเราสู้ๆสู้ไปด้วยกันครับ กาดนัดก็ยังแบบเปิดเนาะลุงอุ๋ยกับได้ขายครัวครับกาดนัด ขายออนไลน์ก็ หยุดไว้ก่อนครับเดี๋ยวขายกำก็คือแบบบางทีเปิ้ลอาจจะเบื่อนะครับเพราะว่าขายทุกวันนะครับ แกงลาบไว้นี่สักกามครับ เอฟ ซี ครับ แกงเฮาเดือดตะลุ่นตะลุ่นแล้วครับลุงอุ๋ยจะปรุงแล้วครับผงนัว ใส่นักกับลำนักใส่น้อยกับลำน้อยบ่ใส่กับลำนะครับตามคอนเซปต์ของลุงอุ๋ยนะครับ รสดี หอมครับ หอมขนาดเอซีเอ้ย ขออนุญาตชิมกันครับ ใส่น้ำปลาหน่อยครับ เอาละ ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของผักละผักแคลูกโดดแล้วนะครับ ใส่เข้าไปครับ หอมครับ ละผักแคลูกโดดใส่เข้าไป หอมผักละผักแคครับ เอฟ ซี ครับ ไผ่มักเค็มก็ใส่เค็มไผ่มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะครับ แกง สูตรไผ่สูตรมันครับบางบ้านก็เงียบเหมือนกันครับเอาละแกงแคเขาเรียบร้อยแล้วครับแกงแคเขา ดูสีสันน่ากินนะครับ เอฟ ซี ครับ มันจะละไว้มันสักกำนะครับละไว้ให้มันนั้นผักสลบกำนะครับ ที่อยากกินข้าวขนาดครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวนี้นะ มันได้แล้วครับตักแล้วครับ ไปครับไปครับ เอฟ ซี ครับกินข้าวครับกินข้าว สวัสดี เอฟ ซี เป็นทางการครับผมมา แกงแค แกงแคจิ้นควาย ลำลำกันลุงอุ๋ยครับวันนี้ครับ ข้าวตอนด้วยกัน หอมๆครับ น้ำมันไหล มาเด้อมาเด้อครับ กินข้าวนึ่งแล้วกินกับมือเนาะ ฮ้อน ชั่วโมงกว่าเรามาพิสูจน์ดูแล้วครับว่า จิ้นเขาเปื่อยแบบเปื่อย ได้อยู่ครับ นะครับมากินลุงอุ๋ยครับ เห็ด ลองไปทำดูครับ กักตัวอยู่กับบ้านไม่ไปไหนนะครับ มาพ่อลุงอุ๋ยทำกับข้าวนี่ครับ ฟัง เมื่อกี้หันลูกโดดอยู่นะเนี่ย เออนี่ครับ ลูกโดด โอ้หวานเลยครับ หวานเลย ร้อนขนาดครับเดี๋ยวนี้ ลำครับ
เออบุญลูกลูกไปปิ้งบ้านอยู่ ลูกไปอยู่กับแกลูกไปอยู่กับแก
อืม ข้าวอุ่นแกงฮ้อนครับ ลำลำ หลานน้อยปิ๊กบ้านครับ เอาละครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็ผ่านไปแหมหนึ่งเมนูนะครับ แกงแคจิ้นนะครับจิ้นนี่ดูใช้แบบ <coughs> จิ้นติดเอ็นนะครับแล้วก็เอาไส้นะครับไปต้มเตียน อุ๋ยทำให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ลุงอุ๋ยขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับครัวลุงอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยวนะครับ ถ้าถูกใจในช่องเล็กๆนี้นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงอุ๋ยด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับก็ฝูงบินต่ำไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับดูว่าคลิปหน้าลุงอุ๋ยทำอย่างครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝูงบินต่ำหนักแต่ละ ลำแต่แตก